สวัสดีครับเกษตรกรชาวบ้านวันนี้นะครับเราจะมาเรียนรู้ด้วยกันในเรื่องการทำแกลบดำนะครับโดยอุปกรณ์ ที่จะเผาแกลบดำก็มี ปี๊บอันนี้นะครับ ที่เราซื้อมาจากร้านขายของเก่านะครับ แล้วก็มี เป็นท่อนะครับเนี่ยนะครับเป็นท่อ อันนี้เป็นท่อสแตนเลสนะครับ ผมก็ซื้อมาจากร้านของเก่าท่านที่ไม่มีท่อสแตนเลสนะครับก็สามารถที่จะใช้ท่อใยหินก็ได้นะครับใช้แทนท่อสแตนเลสคือส่วนมากเขาก็ใช้ท่อใยหินกันทั้งนั้นนะครับ มีผมนี่แหละครับที่ ใช้ท่อสแตนเลสแบบนี้นะครับก็ใช้ตามที่เรามีนะครับอันดับแรกนะครับเราก็จะเจาะเจาะรูที่ข้างปี๊บนี้นะครับเราจะเจาะรูกันเลย แล้วก็เจาะทุกด้านนะครับด้านนี้ผมก็เจาะเรียบร้อยแล้วนะครับด้านนี้ก็เจาะแล้ว แล้วก็ด้านนี้ก็เจาะแล้วนะครับส่วนที่ ฝาข้างบนอันนี้นะครับเราจะตัด ตัดเอาออกเลยนะครับ ผมใช้อุปกรณ์ง่ายๆนะครับตัด กรรไกรเลยครับ เสร็จแล้วเราก็จะเจาะรู ที่ตรงก้นตรงนี้นะครับ เจาะเป็นสี่เหลี่ยมเลยนะครับ แล้วเราก็จะสวมท่อนี้ลงไป หลังจากนั้นนะครับเราก็ดินเหนียวโปะลงไปนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะจุดไฟ ก่อไฟนะครับเป็นกองเล็กๆไม่ต้องกองใหญ่นะครับ ทำเป็นกองเล็กๆเพื่อที่จะให้ปี๊บครอบได้นะครับ เสร็จแล้วก็เอาปี๊บมาครอบครับ หลังจากนั้นก็นี่นะครับใช้ดินเหนียวโปะที่ก้นปี๊บอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ใช้แกลบนะครับที่เราจะเผาโรยลงไป นี่นะครับโรยลงไปแบบนี้ให้หมดให้เต็มเลยนะครับ วิธีการทำงานของ เตาเผาแกลบแบบนี้ก็คือเมื่อเกิดความร้อนนะครับในปี๊บความร้อนก็จะดันอากาศขึ้นไปข้างบนครับคราวนี้เราก็เจาะที่ข้างๆปี๊บ ก็จะทำให้ข้างๆปี๊บนั้นดูดอากาศเข้าไปพอดูดอากาศเข้าไปควันที่มันจะไหม้แกลบ ก็จะเข้าไปในปี๊บแล้วก็จะออกไปทางท่อ เพราะฉะนั้นการเผาแบบนี้จึงได้แกลบดำนะครับจะไม่มีขี้เถ้าแกลบเยอะ ประโยชน์ของการ ทำแกลบดำนะครับ ก็จะนำแกลบดำมาเป็นวัสดุสำหรับปรับปรุงดินเพื่อช่วยเพิ่มความร่วนซุย เพิ่มแร่ธาตุดินอุ้มน้ำได้ดีนะครับนิยมนิยมนำมาเป็นวัสดุปลูกผสมดินสำหรับปลูกพืชในกระถางใช้เป็นตัวดูดซับในกระบวนการบำบัดน้ำเสียก็ได้นะครับบำบัดก๊าซพิษสำหรับดูดซับสารพิษต่างๆหรือที่เรียกว่าถ่านกัมมันนั่นเองนะครับ หลังจากนี้เราก็รอนะครับเป็นเวลาประมาณสามชั่วโมงถึงสี่ชั่วโมงเราก็จะได้ แกลบดำ ขอบคุณทุกท่านที่ รับชมคลิปวิดีโอของเราจนจบ อย่าลืมกดที่ปุ่มติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆของเรานะครับขอบคุณและสวัสดีครับ